จ้าวันนี้จะแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้า สิ้นสน หามสิ้นสน นี่นะคะ เดี๋ยวมาลงหม้อกันเลยทีนี้มาได้จ้ามื้อนี้จะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า
เอาสอง
คั่วไก่ก่อน แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้า ไปเลยค่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงออเดอร์ไล่ตูดแล้ว ไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้าแซ่บๆพอได้กินต้นเดือนแล้ว2 เดือนแล้วที่ลูกเขาไม่ได้
ครับ
2 เดือนแล้วเนาะ รส ปลา มาจ้า เอาหน่อไม้ดองลงไปคั่วใส่ด้วยกันจ้ะ คั่วหน่อไม้ดองใส่ด้วยกันเลย แล้วไม่สมก็อ่อนอ่อนพี่น้อง ไม่สมบ้านแม่ อ่อนค่ะ ก่อนน้ำไม่สมกันเนาะ โอเคขัวก่อนเดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกรอบนึงนะจ้า เด้อพี่น้องเสร็จแล้วแกงน้ำไม่ส้มใส่ไก่มื้อนี้ จะมันคักมันแน่เบื้องต้นน้ำไม่ส้มดูโอ้ยเป็นตาแซ่บคักอีหลีเอาหลอมาบัดนี้จวดเลยลูกสองถ้วยใหญ่ลูกถ้วยลงมา มื้อนี้เอากินกับข้าวอย่างเดียวเลยมื้อนี้ บ่ต้องหลายอย่าง โอเคตามนี้มาเด้อพี่น้องกินนำกันนะจ้า มาจ้าวันนี้จะลาบไก่นะคะ วันนี้ลาบไก่จ้านี่เครื่องได้แล้ว มื้อนี้สิลาบไก่บ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้ไก่เหนียวมา ไก่ตีมาก็เลยลาบไก่ตีอ่ะมื้อนี้มาเด้อพี่น้องมากินนำกันนะจ้าเดี๋ยวสิทำการลาบไปเบิ่งละจ้า ลาบไก่ตีนะจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้สิลาบไก่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลาบไก่แซ่บๆแต่ไก่ตีมาสิลาบไก่ตีจ้าไก่เหนียวนี่ นะ ทำการลาบแล้วนี่ ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง ไก่อยู่นี่สิประมาณ3 โตได้ เอาเผ็ดบ่ลูกแล้วว่าหั่นบักพริกขี้หนูมาแน่ ลูกละ
พริกเขียวบ่
ชูรสเอาพริกเขียว รสชาติหนึ่งพอ บ่ใส่หลาย ไอยิน มายิ้มไว้ก่อน ยิ้มไก่ เรียกไก่โหงันน่ะ 試唔試女？試下，唔辣嘅，定係好韌。
多謝阿媽。
ใส่บักนาวลงไปพี่น้อง จวดบักนาว
哇，超好味啊！
超好味啊！好正係嘛？อร่อยอ่ะ อ้าย เก่ง อาม่าปั้นไปเลยละ
不少少得嘅。
อ๋อ อ๋อ
唔該晒。
อ๋อ โอเค แซ่บคักว่าซั่นพี่น้อง ลูกสาวว่าแซ่บคักว่าซั่นนี่พี่น้อง ผักเคียงใส่มีข่า มีเครื่อง มีผักพร้อมพี่น้อง ใส่ข่าใส่ใบบักกูดลงไป ลาบแบบยามเกี่ยวข้าว บ่ค่อยเผ็ดดอกลูก โอ้ แบ่งมาถ่ายยินกัน ไอ้ยิน รอตีบใจ รอตีบเลย รอตีบเลย อาม่าฟัดไปเลย อาจารย์อาม่ากาก็ได้
少少得㗎啦，唔該阿媽。
อ้าว
咁多。
นะ
อร่อย
อร่อย Thank you.
อร่อยนะ
อร่อย ตัวใคร
บ่เผ็ด ไอยินอร่อยแล้วเหรอ อ๋อ อร่อย โหเมแล้ว ลูกสาวบอกอร่อยแล้ว เด้อพี่น้อง เท่านี้ล่ะจ้า บ่มีหยังง่ายๆ จอดความง่ายแม่น้อยเลย ง่ายๆ ตัว โอเคนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วจ้า ลาบไก่จ้า ลาบไก่เหนียว อร่อยมากเลยนะจ๊ะ สุดยอดเลยค่ะ รสชาติบ้านๆ เลยค่ะ นี่ผักแกล้ม มาจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกันจ้า โอเคนะคะ